สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม
ไปก็ขอให้น้อง
วันนี้เรามาดูบรรยากาศของการ จับใบดำใบแดงครับ ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ว่าที่ทหารเกณฑ์เยอะเลยครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับผมนายทหารสัญญาบัตรคนที่สอง
คือว่า
มาดำเนินการจับฉลากนะครับก่อนจะเข้าสู่ช่วงของการจับ
อันนี้อำเภอหยังก่อน
ขอแล้วจำนวน 5 คนคงเหลือยอดจับฉลากแดงจำนวน 55 คน โดยแบ่งเป็น ทหารบกผลัดที่ 1จำนวน
หาเองเตี้ย
ใบ 25 ใบ
เฮ้ย เอาทหารบกเลย
ทหารอากาศผลัดที่ 1จำนวน 2 ใบ
อากาศสองใบ
ทหารอากาศผลัดที่ 2จำนวน 2 ใบ
สองใบเป็นสี่ ทหารเรือนี่เดียว
วันนี้ทหารที่รับครับ 60 นาย สมัครเข้าไปแล้ว 5 นายครับผม ก็จะลุ้นใบแดงอีก 55 นาย วันนี้กองเชียร์ค่อนข้างหนาตาครับผม ตอนนี้ เกิดปัญหาแล้วครับผม ไฟดับครับ ฝนตกเนื่องจากพายุเข้าพอดีครับ ไมค์ไม่ดังครับ ข้างในห้องนี่มืดตึ๊บ มืดตึ๊บตื้อเลย บรรยากาศด้านนอกนี่ฝนตกหนักแล้วครับ ลมแรง เต็นท์พังไปหนึ่งหลังแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอก ที่อำเภอคูเมืองครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็รอจนกว่าไฟจะมานู่นแหละครับ แต่ผมคงไม่รอนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ